อ่ะมาดูตัวนี้นะครับ ไอ้ที่อธิบายต่อจากเมื่อกี้นะ เขาจะมีกิจกรรมการทดลองก็คือการหาความหนาแน่นของสารบริสุทธิ์นะครับ โดยผ่านอุปกรณ์ชนิดหนึ่ง ซึ่งอุปกรณ์ชนิดนั้นเป็นอุปกรณ์ที่มีเรื่องเล่าความเป็นมา อ่า ซึ่งอุปกรณ์ชนิดนั้นชื่อว่าถ้วยยูเรกา อ่า เดี๋ยวจะได้สอนต่อ อืม แบบนี้ อ่ะ มาดูการทดลองนี้ครับ เขาบอกว่าการหาความหนาแน่นของสารบริสุทธิ์และสารผสมเป็นไง เอาจริงเราจะต้องจำกราฟเมื่อกี้ให้ได้นะ แล้วเราก็ต้องตอบในใจให้ได้ก่อนว่า ความหนาแน่นของสารบริสุทธิ์จะมีค่าคงที่ ส่วนความหนาแน่นของสารผสมจะมีค่าไม่คงที่ คงที่นี่ก็คือคงที่กับคนที่เขาทดลองก่อนหน้านี้อ่ะ เออ เขาทำได้เท่าไหร่แล้วก็ต้องทำได้เท่าเขานะ อืม อันนี้คืออุปกรณ์การทดลองนะครับ โดยใช้เวลาการทดลองสามชั่วโมงกับความเป็นจริง อืม อันนี้คืออุปกรณ์ต่อห้องนะครับ เขาก็จะมีอะไรบ้าง โซเดียมคลอไรด์นะครับ ขอเพิ่มเติมเผื่อมีครูถามหรืออยากได้คะแนน โซเดียมคลอไรด์คือ เอ็น เอ ซี แอล โซเดียมบวกคลอรีน นะ ที่ครูให้ท่องตารางธาตุไป โซเดียมบวกคลอรีนกลายเป็นโซเดียมคลอไรด์ น้ำตาลทรายนะครับ น้ำตาลทรายก็คือน้ำตาลทรายขาวนี่แหละ ธรรมดา ก้อนเหล็กสองก้อน ก้อนทองแดงสองก้อนที่มีมวลต่างกันนะ เขาจะให้มวลต่างกันมาทำไง ความข้นต่างกันมาทำไม อ่ะ เดี๋ยวค่อยมาดูกัน โอเค มีถ้วยยูเรกาด้วยนะครับ อ่ะ ขออธิบายถ้วยยูเรกา หน้าตาเขาจะเป็นอย่างนี้ลูก ถ้วยยูเรกาหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ เด็กๆรู้ไว้ก่อน keyword ของเขาของถ้วยยูเรกาก็คือจะมีในลักษณะของ เป็นทรงกระบอกครับ ทรงกระบอก และตรงนี้จะมีรูครับ ที่มันเจาะรูตรงนี้สามารถทะลุออกมาด้านนอกได้ รูตรงนี้เอาไว้ทำอะไรครับ เขาจะใส่น้ำให้มันปริ่มเลย ถ้ามีวัตถุหย่อนลงไปแทน วัตถุหย่อนลงไป น้ำก็จะมีการล้นออกมาตรงนี้ เราสามารถหาปริมาตรของวัตถุได้โดย วัดจากน้ำที่มันล้นออกมาเลย เพราะมันจะมี concept ที่ว่าวัตถุที่ลงไปเนี่ย วัตถุ ปริมาตรของวัตถุจะไปแทนที่ของปริมาตรของน้ำ มันจะทำให้เราสามารถวัดปริมาตรของวัตถุที่มันพื้นผิวขรุขระ ไม่ได้เป็นรูปทรงวงกลม ทรงสี่เหลี่ยม ทรงอะไรที่เราสามารถใช้สูตรคณิตหาได้อะ เราจะต้องใช้หลักการนี้ในการหาปริมาตรก็คือการแทนที่น้ำของวัตถุนะครับ ก็คือวัตถุลงไปน้ำล้นมาเท่าไหร่ นั่นคือแหละคือปริมาตรของวัตถุ และนี่คือหลักการใช้ของถ้วยยูเรกา มันใช้ง่ายแค่นี้ลูกจุ่มลงน้ำล้นวัดปริมาตร นั่นคือปริมาตรของวัตถุ แล้วเพื่อวัดทำไม วัดเพื่อมาหาความหนาแน่นนะครับ นี่หาตัว V ตัวนี้นะครับ อืม เพราะว่าเราจะไม่แบบ เฮ้ย ครูหนูเจอก้อน ก้อนหินที่แม่งเป็นรูปแปดสิบแปดเหลี่ยม หนูจะใช้สูตรอะไรในการหาปริมาตรอย่างเงี้ย หนูจะตอบแบบนี้ไม่ได้นะ หนูต้องว่า เออ โอ้ง่ายนิดเดียวเลยครู แค่เอาไปใส่ถ้วยยูเรกาก็สามารถหาคำตอบได้แล้ว เออ นั่นจริง แค่นี้เลยนะครับ อ่า เขาก็จะมีการทำการทดลองให้ดูนะครับ เขาบอกว่าครูต้องเตรียมอะไรบ้าง โห ต้องเตรียมวิดีทัศน์เกี่ยวกับความหนาแน่นของสาร ครูต้องเตรียมเครื่องชั่ง ครูต้องเตรียมอุปกรณ์ทั้งหมดนี่ โอ้โห คนเป็นครูแม่งหนักจริงๆ เขาต้องเตรียมสารละลายโซเดียมคลอไรด์นะครับ ที่มีความเข้มข้นต่างกันสองชุด น้ำตาลทรายที่มีความเข้มข้นต่างกันสองชุด ให้เพียงพอต่อนักเรียน และครูก็ต้องสอนนักเรียนอ่านปริมาตรดังนี้ โอ้โห อันนี้โคตรสำคัญระดับสิบห้าดาว ล้านดาวเลยก็ได้ เด็กส่วนใหญ่แม่งไม่รู้เว้ย ก็คือวัตถุนะครับ น้ำนะครับของเหลวเนี่ย อันนี้จะเป็น เป็นประมาณว่าอาจจะเป็นกระบอกตวง หรืออาจจะเป็นของในเรื่องของอุปกรณ์ตวงน้ำอ่ะ เออ เวลาเราเอาน้ำไปใส่อย่างเงี้ยครับ น้ำจะมีในลักษณะของรูปตัว U เนี่ยน้ำมีลักษณะของรูปตัว U นะครับ น้ำที่มันเป็นรูปตัว U เพราะว่าน้ำเนี่ยมันจะมีการติดขอบเป็นแรงเชื่อม แรงยึด แรงเชื่อม แรงยึดติดนะ อันนี้น่าจะเป็นแรงยึดติด แรงที่น้ำจับกันตัวนี้เป็นแรงเชื่อม อันนี้จะเรียนในเคมี แรงยึดติดกับแรงเชื่อม ยึดติดก็คือยึดติดวัตถุข้างๆ ข้างๆ แรงเชื่อมก็คือเชื่อมแน่นภายใน เชื่อมภายในก็คือยึดระหว่างโมเลกุลของน้ำ โมเลกุลของน้ำ โมเลกุลของน้ำนะ เออ ของของเหลวก็ได้นะครับ ทีนี้คุณจะให้ keyword อย่างนี้ลูก ถ้าวัตถุเป็นอย่างนี้หมายความว่ามันชอบยึดข้าง ยึดข้างมากกว่ายึดข้างในนะครับ แรงยึดติดจะมากกว่าแรงเชื่อมแน่น แต่ถ้ามันเป็นอย่างนี้เลย แรงยึดติดเท่ากับแรงเชื่อมแน่น แต่ถ้ามันเป็นอย่างนี้ล่ะ แรงเชื่อมแน่นมากกว่าแรงยึดติดนะครับ ของเหลวสามารถมีได้ทั้งสามลักษณะนี้เลย ซึ่งขึ้นอยู่กับชนิดของของเหลวนั้นนะครับ ส่วนน้ำของเรานะครับจะเป็นในลักษณะตัว U แบบนี้ อ่า แล้วเวลาอ่านปริมาตรจะอ่านที่ไหน อ่านที่ขอบตรงนี้ไหม หรืออ่านที่ไหนลูก เขาให้อ่านที่ท้องน้ำครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าท้องน้ำ ถ้าท้องน้ำอยู่ขีดไหนก็อ่านปริมาตรได้ขีดนั้นเลยครับ ถ้าอยู่ขีดนี้ก็อ่านได้ขีดนี้ครับ อ่านว่าสามสิบ สามสิบหก ห้ามไปอ่านขีดข้างบนโดยเด็ดขาด ถ้าอ่านขีดข้างบนมันจะได้สามสิบแปด แบบนั้นจะผิด มันต้องอ่านไปสามสิบหก อ่านที่ท้องน้ำเท่านั้นครับ นี่ก็บอกว่าเท่านั้นเลยนะ อย่าพลาดนะ อ่ะโอเค ถ้าคุณมีเวลาเพียงพอควรให้นักเรียนหาความหนาแน่นทั้งโอ้โหเดียวกันสามครั้ง ทดสอบสามครั้งซ้อน หากระบอกตวงให้เหมาะสมกับก้อนเหล็กและก้อนทองแดง นำเสนอกิจกรรมครูต้องเลือกบางกลุ่มเสนออย่าเลือกหมดนะเพราะเสียเวลา อ่าแบบนี้ครับเขาจะทำอย่างนี้ดู การหายูเรกาเห็นไหมคือก่อนหย่อนก็คือสามสิบตรงๆเลยหลังหย่อนก็เป็นสี่สิบดังนั้นปริมาตรของวัตถุจะมีค่าเท่ากับสิบ นี่คือวัตถุตัวนี้เห็นไหมมันมีรูปทรงที่ไม่น่ารักมันสามารถคำนวณได้ยาก เขาก็เลยใช้การแทน ค่าการแทนที่ของวัตถุ อืมวัตถุจะลงไปแทนที่น้ำเห็นไหม ครูอธิบายไปหมดแล้วนะครับนี่ตามนี้เลย หย่อนลงน้ำล้นเอาน้ำไปวัดปริมาตรอ่านปริมาตรจบ นะครับทีนี้ ขออ่านเรื่องเล่าอันนี้ให้ฟังเรื่องเล่าหนึ่งสักสองนาที ในสมัยก่อนครับตัดไปสมัยก่อนนะพระราชาตอนนี้ พระราชาเนี่ยเออต้องการจะมีมงกุฎทองคำพอใส่ไว้บนหัว โดยพระราชาเนี่ยเอา ช่างให้มหาดเล็กนะครับเป็นช่างทองนะ ที่ชื่อว่า ยูเรกา ยูเรกานะ ยูเรกาเนี่ยประมาณว่าพระราชาให้ทองไปหนึ่งก้อนบักใหญ่เลย เอาไปปุ๊บให้มหาดเล็ก เอ่อที่รู้จักกับช่างทองเออไม่ได้เป็นช่างทองอ่ะรู้จักรู้จัก รู้จัก ช่างทองนะ ให้ไอยูเรกาเนี่ยเอา ทองไปให้ช่างทอง ทำ มงกุฎให้ได้น้ำหนักทองเหมือนเดิมทองต้องเป็นทองแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ มากำชับบอกว่าต้องมีทองแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ห้ามทองหายไป เออ ทีนี้ไอยูเรกาก็เริ่มเครียดแล้วแม่งช่างทองกูจะไว้ใจได้ไหมเนี่ย ถ้าหายไปโดนฟันคอตายนะ ยูเรกาก็เริ่มเครียดแล้วแม่มึงเฮ็ดจังไดแล้วบัดนี้ เอ้ยพระราชาว่าให้ ให้เวลาคิดนะเจ้าไปคิดมาว่าทำไงช่างทองเขาถึงจะไม่เอาทองปลอมใส่ ทำไมเขาจึงจะไม่เอาสารอื่นใส่เพื่อให้น้ำหนักมันถึงแต่เอาเนื้อทองออกไปข้างนอกแล้วทองในสมัยก่อนมันแพงไง มันมีค่า ข้าให้เวลาเจ้าเจ็ดวันเจ้าต้องไปคิดมาถ้าคิดไม่ได้เจ้าจะโดนฟันคอตาย เออเป็นลูกน้องของพระราชาต้องฉลาดหน่อยอย่าเป็นโง่ๆนะ เออถ้าเป็นโง่ๆเดี๋ยวบ้านเมืองชิบหาย เอามาดูยูเรกาก็เลยไปนั่งคิดนอนคิดกินกับบ่ลงกินข้าวกับบ่ได้เฮียคิดแล้วคิดอีกสมัยก่อนบ่มีอินเทอร์เน็ต search เนาะ เฮ็ดจั่งใดแล่นไปถามผู้นั้นแล่นไปถามผู้นี้ก็คิดบ่ออกคิดบ่ได้จักเที่ยผ่านไปตั้งห้าวันก็คิดบ่ได้สี่มื้อก็คิดบ่ได้หกมื้อก็คิดบ่ได้บัดนี้ มาคิดได้มื้อที่เจ็ดมื้อก่อนสิตาย นะ มื้อก่อนสิตาย โอ้ย จั่งใดดีแต่ชีวิตฉันสิตายแล้วมื้ออื่นนี่ฉันคิดบ่ออก ยูเรกาก็เลย โอ้ย บ่เป็นหยัง ก่อนสิตายฉันขออาบน้ำก่อนได้ถูกประหารชีวิตแบบโสโครก นะ ยูเรกาก็เลยเปิดน้ำใส่อ่างน้ำนะ เปิดน้ำร้อนใส่ โอ้ย ขอนอนตายก่อนดีกว่า อืม ยูเรกาก็เลยเปิดน้ำใส่เรียบร้อย อ่า ใส่โอ่งเต็มเลย เอาไปถังอาบน้ำสมัยก่อนนะลูก น้ำร้อน อ่า กระโดด ฟิว ตูม บังเอิญว่าน้ำล้นออกมา อ่า พอส่ำนั้นล่ะครับ บักยูเรกาก็เลยว่า โอ้โห กูรอดตายแล้ว มันก็เลยร้องตะโกนขึ้นมาว่า ยูเรกา บอกชื่อตัวเองอะ ยูเรกา <laughs> กูรอดตายแล้วบอกยูเรกา เพราะมันคิดได้ว่าการที่มันลงไปในน้ำเนี่ย มันก็จะมีน้ำที่ล้นออกมา เราก็สามารถนำน้ำที่ล้นออกมาไปหาปริมาตร เมื่อหาปริมาตรได้เสร็จปุ๊บ เราก็จะสามารถหาความหนาแน่น ถ้าเป็นวัตถุชนิดเดิม ต่อให้มันเปลี่ยนรูปร่างได้แค่ไหน ความหนาแน่นก็ยังเป็นเท่าเดิม เพราะทองมันเป็นสารบริสุทธิ์ เออ เท่านี้ครับ ยูเรกาก็รอดตายครับ พอยูเรการอดตายเขาเลยสร้างอุปกรณ์ที่มันมีหน้าตาแบบนี้ เออ แบบนี้เลียนแบบของยูเรกา แล้วก็ตั้งชื่อให้เขาว่านี่คือถ้วยยูเรกานะ เพราะยูเรกาเป็นคนคิดค้นขึ้นมา เพื่อให้เกียรติเขา ดังนั้นยูเรกามันมีที่มาและที่ไป อยากคิดอะไรได้อยากเก่งเธอลองไปใกล้ตายลองดูนะครับ ชีวิตเธออาจจะเปลี่ยนผันก็ได้นะ ลองดูนะครับ ไม่ใช่ไปยืนให้รถชนนะ <laughs> ลองกั้นหายใจก็ได้ เออ จังหวะหนึ่งก่อนใกล้จะตายก่อนใกล้สิ้นลมมันอาจจะคิดอะไรใหม่ๆได้ก็ได้ในชีวิต อาจจะอยากกลับเนื้อกลับตัวก็ได้ อาจจะขยันขึ้นก็ได้อย่างเงี้ย โอเค ไว้เจอกันในตอน